คนเนาะ
แม่จะเอาเทียนลงมา อ่ะกล้วยกินบ่กล้วย มากิน
อืม มินแพ ยิ้ม ยิ้มไว้ไว้ กินกล้วยนะยิ้ม สบายดีเด้อค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาใส่บาตรนำกันมื้อนี้พี่น้องคะ วันพระวันนี้พระใหญ่พี่น้องวันเข้าพรรษามื้อนี้พี่น้องคะ มาตักบาตรทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง เด็กๆนี่ น้องนาเบียกำลังกินหมากกล้วย ลงมากินดอกหัวนี่บ่ลงมาใส่บาตร
นุ่ม
เห็นเบิดได้คันมันสัตว์นะ
กล้องโคตรชัดเลย
กล้อง กล้องอันกล้องน้องดาวคือกันฝาเต็มหน้า
นี่ใครอยากได้
บ่ได้ฝาเต็มหน้า
มันก็เริ่มมี
มีอยู่แต่ว่าเขาถ่ายอันวิดีโออันนี้
เป็นกลัว
พี่น้องมา มาทำบุญใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้วันพระใหญ่ วันเข้าพรรษาพี่น้องค่ะ
ตัวนี้นะคะต้องแบ่งกันนะตัวนี้เป็น
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง บ่นั่งแล้วเฮาลูกเฮาดื้อ
เดี๋ยวฝนตกฝนเงียบอยู่
ฝนหยิบแยบหยิบแยบ อ่ะทุญาลูกทุญานะเบียเบิดเลยบี้เขา เออทุญา ทุญาเด้อบักหลาหนบเด้อ ทุญาเด้อเออ เอากินข้าว อาม่ำก่อนอาม่ำอาม่ำอาม่ำ บ่กินได้บี้อิ่ม
ยิ้มแล้ว มาลูก
อาม่ำก่อนลูกอาม่ำเออ
ข้าวใส่น้ำเออวันนี้ไปกินข้าวกับกล้วยยำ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 
แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยแนวนี้แหละ ทุยาทุยาทุยา เออทุยา ใส่อยู่เทิงคือเก่า
คนบ่หลาย
ตะกี้ตะกี้เพิ่นคือใส่อยู่หลุมเนาะกลางเต็นท์ใส่อยู่
จังแรกตะกี้คนหลาย
ใส่อยู่เทิงหอแจกคือเก่าพี่น้อง
กี่คนหลายเพิ่นจนเพิ่น
ใส่เราหนังอยู่ใส่
นั่งอยู่ อันนี้คนบ่ค่อยหลาย กิน
กินข้าวลูกอ้ำอ้ำ
กิน
อ้วน
เบิ่งเบิ่งแม่แกะให้อีก อ่ะ แห้งสิเป็นหยัง กิน
เอามาลูบแขนแม่ล่ะ บ่ใครกล้า
แค่น้อง มันลูกนาง ย่างไปสิได้ก็ย่างไปลูบแขน
ฮะ
ย่างไปสิได้ก็ย่างไปลูบ
เนาะคือเป็นอันนั้นถ้ามันแห่นมน่ะ
คันมันลูบ
ของพ่อมันหน้าจอแตกเลยเด้ บ่ใครกล้าเฮ็ดแต่มือซื้อมาบิ แตกเลยเด้หน้าจอ แตกไวแฮงรุ่นนี้ซีรีส์นี่ อ้าวกินนมแล้วก็ลูกนายบ่ใครกล้าเด้
หมอกมีมณีวงศ์ของครอบครัวมีซองหนึ่งซองคนที่ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรขอจงมาหาเบาเด้อ
ความจำเต็ม <laughs>
นางสุปนีดีแก้วครอบครัวมีเทียนขวัญตาหนึ่งคู่
คือถ่ายหลายแถมันก็เต็มเลยลูก
นั่งเรียนในซองในซองอุทิศบุญกุศลถึงดวงวิญญาณพ่อใหญ่เรียนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วขอจงมาขอเด้อ
โอ้ไม่ใช่แก้ว พอนใหม่ใส่แล้วแหละ ไอ้บางใส่แล้วแหละใส่แล้วแหละ
นั่งเรียนในซองในซองอุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรขอจงมาขอเด้อ
คนลงมาหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ เฮือนสามเฮือนสี่เฮาก็ลงเบิดครอบครัว
นั่งอย่างความครอบครัวในถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่
น้อยๆแน่ๆก็เอาลงมาเบิด
ให้ครอบครัวข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ความสบายมีรุ่งเรือง มีแต่แสงสว่างความหาพ้นมีแต่ความสุขความเจริญทุกประการด้วยเถิด
เฮาวังสิมาลัดคิวผัดบ่มีคิวให้ลัดบาด ย่างมาแต่พุ่นก็จะผนังเต็มอยู่พี่น้องสิมาลัดคิวผัดลัดบ่ได้ ลัดคิวไม่ได้นะ
นางเย็ดได้มีใจถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่
จ้าเอน้องไฟ
นางข้าวแก้วนางปานีพงศ์ครอบครัวได้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ประตูกรรมการก็ผ่าหน้าผมหนึ่งชุด
พากันขึ้นมาอยู่เทิงเบิดแล้วบาดนี้พี่น้อง ฝนตกห้ามหัวแล้วฝนมาแล้วผู้ หอบลูกหอบเต้าไปกันเนาะ เต็มหัวแจกบ่นี่พี่น้อง เพราะว่าวันเข้าพรรษาคนก็สิหลายแน่พี่น้องเอ้ย คนจะมาเยอะหน่อย น้องนาเบียกินบ่ขาดซบขาดปาก
โอ้
พูน
ลูกยายอันนี้
คนป่า <laughs> คนป่าเฮ้ยคนบ่ค่อยเข้ามาเมืองมาบ้านเนาะคนอยู่แต่นา
เออ
<laughs>
ไปแล้วบาทเออเอาก่อนไปชุบ
มันสิไปใส่ผ้า บ่ได้แพ้มันได้ผ้าเอ้ย บักเฒ่านะ บักน้าเบียร์บ่เห็นโซนไปสร้างนางกินอย่างเดียวว่าแต่มีกิน
บายแต่ลูกเขายังบ่ตื่น
เอ้ ยสบายใครกล้าลุกแต่ดึกๆ
อันนี้ก็กิน นอนปิ่นก้นจะพันลมอยู่หันแหละ
เออ ให้แน่อันนี้เขาตื่นเช้าเด็กน้อยหมู่นี่นั่น ตื่นไว
เพิ่นนอนดึกเด้
เออ
นอนอยู่
ของไทก้าอันของเนาะยังบ่ได้นอนเนาะซุมเฮาไปเนาะยังบ่ได้นอนจักคนเด็กน้อยมันสิไปหลับเบิดเลย เบิ่งนี่เด็กๆนี่พี่น้องพากันกินขนมแซ่บสะ
ปวดด้วยด้วย
เออ กินมะกล้วยก็เบิดหมากหนึ่งนะเบียร์นะบางบักใหญ่หนึ่ง
เด้บ่าว หน้าผากเป็นยังคือโน
บ่าวหัวโนได้นั่นน่ะ
ไอ้กะ เอ
แม่ปลาไทยเอิ้นนั่น
ยขี้คุยแท้เฮ้ย ถ้าไปเฮ็ดตึดปึดอยู่แท้บ่
โอ้ยนี่อีป้าดิป้านี่จ้ะ มัมมัมใช่มัมฮัมเด้มัมบักลาเด้
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไปสั่งอันนี้นะ
เพิ่นหาแม่เพิ่นเบิ่งลูก
โอ้ย
น้องไทยกา
เฮ็ดตุดปุดอยู่
ผู้ผู้เด็กน้อยหมู่นะม่วนพูนพูนพูนเขาม่วนเขาไปดึงซ้ายยังอ่ะน่ะ
เฮ็ดตุดปุด
ซ้ายผายบงคุณ
ไหน
ผู้ เฮ้อเด็กน้อยไปดึงซ้ายผายมงคลอยู่ผู้ พี่น้องบรรยากาศดีดีนี่ ไปหาเลยเฮ็ดนะไผ่
ยัง
ยังบ่อ่าคือสวยแท้น้องไผ่
คือบัดเจ็บ
น้องไผ่สวยจังเลย เด็กๆกินขนมตลอดเลยแต่ลงมาเนี่ยหม้อนี่เบิดกล้วยหมากหนึ่งแล้วข้าวพอกกินขนมลงต่อ
อันนี้เอาเบิ่งในโทรศัพท์กับโตสักกระดกกระเดีย
เอาซินจะคนเอาซินสามคนบ่ เข้าพรรษาเพิ่นก็สิจำศีลจำหยังได้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะคะ เข้าพรรษาแล้วนะพี่น้องค่ะทำบุญกันมื้อนี้ใส่บาตรใส่แล้วแล้วแต่ว่าสจิวสิถาเอาผ้าขาวสะก่อนฝนตกตอนนี้เมื่อบ่ได้พี่น้อง น้องไทกาเมื่อนำพอแล้วนะคะ พี่น้องคะมาเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกันนะคะโอเคแล้วพี่น้องสำหรับมาวันนี้เนาะสจิวก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบ๊ายบายจ้า